ไปกินกนนะไปขาต่น้ง้า้เย่นึ่งไปตายปนอนไปข้าวเหมอนเร้ามอเ้าเตก็ตาวพเมาแค่เงินมาึงลงหมนกมาเอาลงมาเลยตึกระบานเลย